กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม 4 ยุทธศาสตร์ดังนี้ 1. สร้างวัฒนธรรมในการทำงานที่อยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรม โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง การประพฤติตนของข้าราชการที่ดีตามรอยพระยุคลบาท เน้นการเป็นผู้ให้และรู้จักการเสียสละ 2. ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่เรียนรู้และปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาล ให้รางวัลข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ มีคุณธรรมจริยธรรม และยึดหลักธรรมาภิบาล 3. รณรงค์ให้บุคลากรปฏิบัติงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง สร้างกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมของกรมให้เป็นรูปธรรม และพัฒนาสมรรถนะและขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม 4. พัฒนาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการติดตามและตรวจสอบการดำเนินงานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ตัวอย่างโครงการตามยุทธศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จ เช่น โครงการสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนในหน่วยงานนำร่อง สทบ.เขต 2 และ 3 84 แห่ง ประจำปีงบประมาณ 2556 ซึ่งกิจกรรมหลักๆประกอบไปด้วย การเจาะบ่อน้ำบาดาล การจัดทำระบบหอถังจ่ายน้ำ การจัดทำระบบกรองน้ำพร้อมอาคาร การดำเนินงานต่างๆนั้น ต้องใช้ความเสียสละ พร้อมทั้งหลักธรรมาภิบาล ตลอดจนการเกิดผลงานบนพื้นฐานของความถูกต้อง และการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบของภาคประชาชน
ในเรื่องของบริหารจัดการน้ำบาดาลนะก็คือการ ใช้น้ำบาดาลอย่างยั่งยืนนะฮะก็คือน้ำบาดาลก็คือน้ำที่ ก็คือน้ำฝนน้ำท่าต่างๆนะที่ไหลซึมผ่าน ตะกอนชั้นดินชั้นหินลงไปกักเก็บอยู่ใต้ดินนะฮะบริหารจัดการได้นี่ก็เราก็ต้องมี หลายๆภาคส่วนส่วนแรกก็คือในเรื่องของการ ให้รู้ว่ามีน้ำอยู่เท่าไหร่ในแต่ละพื้นที่ก็คือเรามีในเรื่องของการสำรวจและประเมินศักยภาพน้ำบาดาลอีกส่วนนึงก็คือเรื่องของการนำขึ้นมาใช้ประโยชน์นะซึ่งจริงๆน้ำบาดาลเป็นน้ำที่มี คุณค่าสูงนะฮะมีความมั่นคงนะฮะมีข้อดีก็คืออยู่ใต้ดินเรานะอยู่ใกล้นะสามารถพัฒนาได้ในเวลาอันรวดเร็วนะฮะแล้วก็เป็นน้ำที่ใสสะอาดแล้วก็ปราศจากเชื้อโรคเพราะว่าใต้ดินนี่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ มีสภาพแวดล้อมที่เชื้อโรคไม่ เกิดไม่ได้นะแต่เรื่องของการใช้นี่ต้องใช้ให้อย่างสมดุลก็คือผลกระทบในเรื่องน้ำบาดาลตามที่เราเคยได้ยินในเรื่องของ ใช้เกินกรุงเทพปริมณฑลแผ่นดินทรุดเนี่ยเมื่อ 20-30 ปีก่อน นะอันนั้นก็คือใช้เกินสมดุล อีกเรื่องคือเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูเพราะว่าน้ำบาดาลการปนเปื้อนยากแต่ว่าถ้าหากเกิดการปนเปื้อนแล้วเนี่ยการฟื้นฟูการแก้ไขเนี่ยมันจะต้องใช้งบประมาณใช้ระยะเวลามากการดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรฐานการทำก่อสร้างบ่อบาดาลต่างๆเนี่ยเพราะถ้าได้มาตรฐานแล้วในเรื่องของ สิ่งปนเปื้อนต่างๆที่จะไหลลงไปสู่ชั้นน้ำบาดาลผ่านทางช่องทางที่สะดวกที่สุดก็ตัวบ่อบาดาลเองนะฮะเรามีเครือข่ายบ่อสังเกตการณ์ทั่วประเทศนะมีอยู่ 2,000 กว่าแห่งเพื่อติดตาม ในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของปริมาณน้ำเรื่องของระดับน้ำต่างๆในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะซึ่งกรมได้เข้าร่วมกับทางกพ.เป็นกรมนำร่องตั้งแต่แรกตั้งแต่ปี 52 แล้วนะก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เมื่อก่อนนี้ ใครมาเช้านี่ผิดปกติ นะ ตอนนี้เราทำให้ว่าจนเปลี่ยนไปว่าใครมาสายเนี่ยผิดปกติต้องถูกจ้องถูกเพ่งเล็ง
คือจุดเด่นขององค์กรเราก็คือส่วนใหญ่แล้วองค์กรเราค่อนข้างจะมีความรักสามัคคีกันนะจุดเนี้ยมันทำให้การทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยประสบผลสำเร็จ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะฮะเรามีอะไรเราก็พร้อมที่จะพูดคุยกันรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน ปัญหาการทะเลาะเบาะแย้งอะไรต่างๆเนี่ยจะน้อยกว่าองค์กรอื่น
มาตรฐานเรื่องคุณธรรมจริยธรรมความโปร่งใสเนี่ย หากกรมจะทำอย่างต่อเนื่องกรมจะต้องเป็น กรมที่มีภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ข้าราชการของกรมทุกคนไปไหนมาไหนก็พูดได้เต็มปากว่าตัวเองเนี่ยรับราชการอยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็หวังเป็นอย่างนั้นครับ